สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วที่ผมจะมาทำการเล่นเกมให้ดูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Mini Metro เป็นเกมสุด เครียดมั้งฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า เป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาได้ดีพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ ทำแล้ว นี่อันนี้ผมเล่นไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วจริงๆผมเล่นจบแล้วแหละเกมนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ เริ่มจาก london แล้วกันผมจะเล่นซ้ำเนาะ โอเคหลังจากเข้ามานะครับก็จะเห็น3จุดนี้นะฮะเป็นการเริ่มต้นก่อนนะครับ3จุดตรงกลางหน้าจอเนาะอันนี้ที่ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีสี3สีสังเกตไหมครับแล้วก็มีรถหัวรถไฟ3หัวนะฮะอันนี้เขาจะสอนให้ดูนะครับว่า มีสถานี พวกนี้จุดดำๆกลมๆพวกนี้สีดำเนี่ยนะครับคือผู้โดยสารที่ต้องการไปสถานีต่างๆนะครับเราก็ทำการลากซะ อย่างนี้ฮะก็จะมีรถไฟวิ่งไปนะครับ เดี๋ยวจุดพวกนี้จะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ส่วนข้อเสนอแนะสำหรับผมนะ ก็คือ2จุดที่อยู่ติดกันนะครับยังไงก็ได้นะฮะห้าม ให้มันเหมือนกันนะครับจะดีที่สุดคือจริงๆมันห้ามไม่ได้หรอกนะฮะถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย คือมันเกิดขึ้นมามันเหมือนบังคับแล้วครับมันเหมือนแกล้งนะบางทีมาก็เป็นกระจุกเลยเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าถ้าลากให้ดีได้นะครับคือถ้าลากได้เนี่ยพยายามลากอย่าให้ จุดมันชนกันเพราะว่าถ้ามันชนกันเนี่ยมันจะทำให้เราเสียประโยชน์นะครับในการเดินทาง ของผู้โดยสารนะฮะ อย่างนี้ละกัน ตอนแรกเราจะได้มา3สายนะครับกับ รถไฟ หัวเขาเรียกนะ หัวรถไฟนั่นนะครับเรียกว่ารถไฟแล้วกันนะ3หัวเนาะ กับ3สายเดี๋ยวพอครบ1อาทิตย์2อาทิตย์มั้งครับ เขาจะให้ปลดล็อกหัวรถไฟมา1หัว กับของที่เราเลือกอะครับอีก1อย่าง นี่ก็ยังดูง่ายๆอยู่นะฮะ แล้วส่วนตรงส่วนของแม่น้ำนี่ถ้าสังเกตก็จะเป็นสัญลักษณ์พิเศษก็คืออุโมงค์นะครับ อุโมงค์ก็จะมีจำกัดเหมือนกันเราสามารถเลือกได้ในปลดล็อกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูกันนะครับว่าจะเลือกอะไรกัน อันนี้ปล่อยมันดำเนินเห็นไหมฮะมาแล้วติดกันวงกลม2จุดอย่างนี้ถ้าเราลากเราเสียแน่นอน เราก็ไม่ต้องลากนะแล้วก็อย่างนี้ ขึ้นมาแล้วครับ ครบ2อาทิตย์แล้วนี่ เราก็ได้หัวรถเพิ่ม1หัวนะฮะ อันนี้เราจะเพิ่มเป็น สายนี่ได้สูงสุด7สายนะครับ แล้วก็เขาเรียกนะ ตู้รถไฟ คือเพิ่มตู้เข้าไปฮะ ในที่นี้ผมยัง อยากได้ลายผมขอเป็นตู้ก่อนละกัน อันนี้เราเพิ่มอีกคันหนึ่งเข้าไป ในสีเหลืองให้วิ่งเป็น2คันว่าสายยาวนิดนึงครับ ก็เพิ่มมันเข้าไป ก็เกม ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย เล่นฆ่าเวลาได้ดีนะฮะ มากเลยแต่ว่า เพลงของเกมเนี่ยจะออกเงียบไปสักหน่อยฮะ ผมเสียดายเรื่องจุดนี้ โอ้ย นี่ไงมาแล้ว ลากนี้เลย ฮะ ภาพมันจะค่อยๆถอยไปเรื่อยๆครับ มันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้2สายก็ยังเพียงพออยู่นะ โอเค นี่ออกมา เรายังไม่เพิ่มสายเข้าไป ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบ เล่นเกมที่ต้องใช้สมองนะครับ ก็ ลองดูได้ฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยร้อยกว่าบาทเองจากใน Steam นะครับ stream เฉยเลย Steam นะครับ มันประมาณ100กว่าบาทนะฮะ แล้วก็เล่นไม่ยากอย่างที่คิดครับ แต่ว่าเสียดายนะ ด่านน้อยไปหน่อยนะ คือพอเล่นจบแล้ว มันก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ สำหรับผมเองนะ <laughs> สำหรับคนอื่นอาจจะชอบนะ แต่สำหรับผมตัวผมเองเนี่ยคือ พอเล่นจบแล้วก็ จบอะครับ มันไม่มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจกว่านี้นะ มีแปลกๆเพิ่มแล้วนะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแปลกๆ คือเป็นจุดพิเศษครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาก็จะมี เนี่ยสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด มีรูปทรงแปลกๆครับ เข้ามา คือพวกนี้จะไม่เหมือนชาวบ้านเขา แล้วก็คือ คือไม่มีมาบ่อยๆ ก็คือจะมีแค่ ไม่กี่อันนะฮะ แล้วคือคนส่วนใหญ่ก็จะไปอย่างเงี้ยบางทีก็จะเกิดอยู่ริมสีเหลืองสีอะไรเรามาดู week ที่3กันครับ week ที่3เนี่ยเรามีให้เลือกเป็นของตัวตู้รถไฟ กับตัว interchange ถามว่า interchange เนี่ยทำอะไรได้ interchange เนี่ย เวลาผู้คนนะรอในสถานีมากๆมันจะเกิดเหมือนกับความหนาแน่นในสถานีใช่ไหมครับ ทีเนี้ย มันก็จะเหมือนกับไม่ไหวแล้วมันเหมือนกับมันแออัดนะฮะ มันจะทำให้เรา game over ได้แต่ถ้าเราใส่ interchange เข้าไปในสถานีนั้นใช่ไหมครับ มันจะทำให้รองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น กว่าเดิมอีก เพื่อที่เหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนรถนะฮะสามารถรอเป็นจุดเปลี่ยนรถอะไรประมาณนี้ ก็ทำให้เรา control เกมได้ดีขึ้น แต่ ดูยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผมขอเป็น carry ก่อนละกันเนาะ ใส่ตู้นี้ฮะสีเหลืองเห็นไหมครับมันก็จะมี2ตู้ อย่างนี้ผมเห็นว่ามีสามเหลี่ยมแล้วในสายสีน้ำเงินนะครับผมก็จะลาก <coughs> ตรงไปสี่เหลี่ยมเลย เรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะทำได้สักเท่าไหร่ อันนี้คือจำนวนทางด้านขวามือด้านบนนะครับอย่างที่เห็นนะจะเป็นจำนวนคนที่เดินทางนะครับ จริงเมื่อกี้ก่อนที่เข้ามาผมอยู่ที่400กว่าๆนะเกือบ500เมตรผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ที่ผมเคยเล่นไว้ก่อนที่ผมจะ reset ข้อมูลก่อนจะมา cast เกมเนี่ยนะฮะ ผมเล่นได้อยู่ที่ประมาณ800เกือบ900ครับ800เศษๆเกือบ900เรามาดูกันนะว่าคลิปนี้จะได้เท่าไหร่ฮะ เหลืออะไรบ้าง เหลือรถ สีแดงผมยังดูว่ายังโอเคนะก็ยังรับไหวอยู่ โอ้ยมาแล้วอะ ลากขึ้นไปแล้วเลยกัน อาจจะต้องเพิ่มนะฮะสีแดงอาจจะต้องเพิ่มรถ เดี๋ยวให้เขาวิ่งสวนกันแล้วกันนะ นั่นไง มาแล้วฮะ อย่างนี้คือ เลือกไม่ได้แน่นอน ขึ้นวีคที่4นะครับ มีแล้วผมจะเก็บ interchange ไว้แล้วกันนะรอบนี้ อุโมงค์เราก็ยังดูไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มีแค่อันเดียว คือแล้วแต่นะครับ เกมนี้แล้วแต่คนจะดีไซน์เลยว่าคือ ถ้าเล่นกันแล้วจะดีไซน์เป็นแบบไหนก็ได้ครับ จริงๆสามารถยกเลิกได้หมดเลยเนี่ย กดยกเลิกทั้งสายแล้วก็กดลากใหม่ก็ได้ แต่ว่าระวังนิดนึงนะฮะ เวลาในขณะที่ คือลากใหม่เนี่ย ผู้โดยสารก็ยังจะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยมาอีกแล้ววงกลม รังแกกันสุดๆเลยฮะ300กว่าๆแล้วยังนิ่งอยู่ยังถือว่าโอเคฮะ แต่สีเหลืองนี่คือเริ่ม นิดนึงและมีโอกาสที่จะ พังได้เพราะสายนี้นะฮะ สีแดง2คันโอเคอยู่ โอ้โห เอาละครับ โอ้โห เหมือนโดนรังแกเลยเนาะ ให้สีน้ำเงินวิ่งแล้วกันนะ แต่เราต้องเพิ่มจำนวนวีคที่5ได้แล้ว เพิ่มสายใหม่นะครับ ลากไม่ขึ้นโอเค เพิ่มน้อยสายสีน้ำเงินแล้วเดี๋ยวผมจะลากสายใหม่ อย่างนี้ น่าจะช่วยได้บ้าง สี่เหลี่ยมมาอีก ถอย ก่อน อย่างนี้แล้วกัน สัญลักษณ์แปลกๆมาอีกแล้วนะฮะ แต่ว่ามันเกิดค่อนข้างน้อยนะครับ ไอ้จุดที่ต้องการไปสัญลักษณ์แปลกๆเนี่ย น้อยครั้งนะที่จะเห็น ต้องเกมหลังๆนะครับ ที่ผมเห็นว่ามันจะเยอะมาก แล้วก็ เราจะคุมกันไม่ค่อยอยู่นะครับ โอเค สีน้ำเงินยัง สี่เหลี่ยมตรงนี้ยังรับไหวนะฮะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนเป็น interchange เราผ่าน 450 ไปแล้ว โอ้ดีใจจังเลย สีแดง ยังโอเคอยู่ เพิ่ม รถวิ่งสีแดงวะเนี่ย น่าจะทันอยู่นะ โอเค ผมเพิ่มสีน้ำเงินลงไปอีกสายแล้วกันเนาะ พระเจ้าพระคุณ ไม่ได้ด้วย ต้องทำใจแล้วฮะ เพราะว่าอย่างนี้เลือกไม่ได้จริงๆ ถึงอาทิตย์ที่6แล้ว มันจะมีให้เลือกครับว่าเพิ่มสายใหม่หรือจะเพิ่มตู้ดี สีฟ้ายังรับได้เยอะอยู่ฮะ ยังน่าจะไหวอยู่ ยังน่าจะไหวอยู่ เอาตู้มาก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มไม่ไหวแล้วนี่ โอเค ยังทันอยู่นะครับ เดี๋ยวเพิ่ม ตู้ให้สีเหลือง อัน ใส่ต้องเปลี่ยนสีเหลือง เปลี่ยนเป็น interchange แล้วกัน นี่ฮะ สังเกตว่าจะรอได้ ดีขึ้นนะครับ มาอีกแล้วนะจ๊ะ แปลกๆ โอ้โห สังเกตดูใช่ไหมฮะ นี่ฮะ วงกลมจะอยู่ติดกันเป็นกระจุกเลย นี่ขนาดแค่ด่านแรกนะครับเนี่ย ด่านหลังๆนี่ก็ผมบอกได้เลยว่ามันเยอะมากฮะ พวกที่แบบมาจุดติดกันแบบเนี้ย แต่ว่า เราถึง700แล้ว โอ้ย เหมือนโดนรังแก ทันอยู่ ทันอยู่ ไม่มีปัญหาเลยฮะ ยังมีรถไฟอยู่อีก โอ้โห เราเพิ่มให้สีฟ้าหน่อยแล้วกันเริ่มเยอะแล้ว นี่ไม่ทันแน่ฮะ เพิ่มตู้ โอ้ต้องรอรับขากลับด้วยนะครับว่า ทันไหมเนี่ย ได้อาทิตย์ที่7นั้นได้โลโคโมทีฟเพิ่ม เข้าไปด่วนเลย เอาไปเร็ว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  ทันแล้วทันแล้ว โอ้โหแย่แล้ว โอเคยังวิ่งอยู่ สีแดงเริ่ม ไกลขึ้นเรื่อยๆโหหมดแล้วด้วย ครับย้ายตู้กลับ <laughs> ดาวมาอีก ผมว่าผมไม่น่ารอดแล้วแหละ ไม่น่าไหวแล้ว 850 150 กว่าแล้ว ทันไหมเนี่ย สีเหลืองทันไหม ทันหน่อยหน้า โอ้โห ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวนะเอารถไฟสีฟ้า วิ่ง ต้องโยกสายเอางี้ฮะค่อยๆโยกค่อยๆดูเอา สีเหลืองยังโอเคอยู่เนาะ โอ้ รู้สึกไอ้สัญลักษณ์บวกนี้ทำไมมันเยอะผิดปกติอย่างนี้โอ้โหไม่น่าไหวแล้วครับไม่ไหวละ เอา ตู้มาใส่หน่อย เขารับไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวนะครับ จบแล้ว โอเคจบไปแล้วนะครับแต่ว่าทำลายสถิติได้ ถามว่าจบแล้วเนี่ยทำอะไรได้ต่อคือเราสามารถเริ่มเล่นใหม่ได้เลย กด restart เราก็เริ่มเล่นใหม่ อยากเก็บคะแนนเท่าไหร่ก็เอาเลยนะ ตามสบายเลยนะครับผมเคยเห็นฝรั่งเขา review อยู่นะได้กันเป็นพันนี่ผมก็ยังเคยเห็น หลายพันนี่ผมก็ยังเห็นอยู่นะ แต่ว่ามีโหมดนี้นะฮะ continue in endless คืออะไร คือเราสามารถเล่นต่อได้ โดยที่ มันจะไม่แพ้ครับต่อให้มันเต็มขนาดไหน ต่อให้ มันวนจน คือคนรอเยอะมากมันก็จะไม่แพ้ฮะอันนี้คือ ดีนะครับเอาไว้ ลองดูว่าเราจะจัดการได้ไหมแต่ว่าเวลายิ่งนับต่อไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งคนมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆครับตัวจุดเนี่ยจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนไม่ไหวครับคือยังไงก็ไม่ไหวมาถึงจุดหนึ่งมาถึงเวลาหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ขอ จบ กันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เนี่ย มีหลายด่านนะ เป็นเกมอินดี้ที่น่าสนใจนะครับใครชอบก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ